ทุกๆวันนี้โลกของเราก็ยังมีปริศนามากมายด้วยกันครับที่ยังหาคำตอบไม่ได้เหมือนกับคลิปที่แล้วนั่นแหละเพียงแต่ว่าเรื่องลึกลับต่อไปนี้นะครับมันเป็นความเชื่อหรือทฤษฎีสมคบคิดที่เขาพากันเล่าลือกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันถึงแม้ว่าจะอยากรู้มากมายแค่ไหนก็ตามนะครับแต่ก็ยังไม่มีคำตอบให้ฟังจนถึงทุกวันนี้ครับทุกๆอย่างที่เคยเกิดขึ้นมานะครับหรือเกิดขึ้นมาแล้วโดยที่เราไม่มีทางรู้มันก็จะไม่มีทางรู้ไปตลอดกาลตราบใดที่เขายังไม่ออกมาเปิดเผยให้เราฟังกันครับเพราะงั้นวันนี้เราไปดูทฤษฎีที่เรายังหาคำตอบกันเลยดีกว่าครับพี่น้อง โดยเรื่องแรกของวันนี้ก็คือ Project Phoenix ครับ โครงการที่มีคนพูดถึงมากที่สุดในสหรัฐอเมริกานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดาราศาสตร์หรือการสอดแนมกันแน่โดยโครงการฟีนิกซ์นะครับถือว่าเป็นโครงการค้นหาสัญญาณสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญานอกโลกของเราหรือเรียกสั้นๆว่าเอเลี่ยน ภายใต้แนวคิดที่ว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวในจักรวาล ดังนั้นโครงการฟีนิกซ์ก็เลยถือกำเนิดขึ้นมานั่นเองพี่น้องโครงการดังกล่าวมีหน้าที่ค้นหาสัญญาณต่างๆจากต่างดาวด้วยกันนะครับโดยอาศัยกล้องโทรทัศน์วิทยุขนาดใหญ่ที่สุดในโลกของเราที่ตั้งอยู่ในหอดูดาวอาเรซีโบในโปอร์โตริโกและกล้องโทรทัศน์วิทยุขนาดใหญ่อื่นๆของโลกนะครับอีกทั้งซีกโลกเหนือซีกโลกใต้เรียกได้ว่าพี่แกไปหมดทุกที่ครับ ซึ่งโครงการดังกล่าวจะไม่ได้สแกนท้องฟ้าทั้งหมดนะครับและระบบดังกล่าวสามารถรับสัญญาณได้ไกลถึงสองร้อยปีแสงแปดร้อยดวงดาวจุดกำเนิดโครงการฟีนิกซ์นะครับเริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม หลังจากที่โครงการเซติของนาซาเกมไปก่อนที่สภาคองเกรสนะครับโครงการฟีนิกซ์ก็เลยถือกำเนิดขึ้นมาตั้งแต่ปีนั้นนั่นแหละแต่กว่าจะเริ่มงานจริงๆก็เข้าปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า แน่นอนครับว่าโครงการฟีนิกซ์มีที่มาคือนกในตำนานของประเทศอียิปต์และประเทศจีนครับเมื่อกด ulti แล้วจะฟักไข่ ก่อนที่จะเอาชื่อนกฟีนิกซ์มาตั้งเป็นโครงการนั่นแหละครับหรือถ้าจะให้พูดง่ายๆก็คือโครงการเซติที่เปลี่ยนชื่อมาเป็นโครงการฟีนิกซ์ก็ไม่เชิงจนกระทั่งปัจจุบันนี้เราก็ไม่รู้เลยว่าโครงการดังกล่าวมีความคืบหน้าอย่างไรนะครับมันไปถึงไหนแล้วและได้อะไรมาบ้างจากการดักฟังสัญญาณต่างดาว แน่นอนครับว่าโครงการดังกล่าวเป็นความลับของทางรัฐบาลนะครับดังนั้นเขาก็เลยไม่ได้ออกมาเปิดเผยเท่าที่ควรหรือเงียบไปเลยแทบไม่ได้ยินอะไรทั้งสิ้นแต่อีกส่วนหนึ่งก็พากันมโนว่าอาจจะดักฟังได้แล้วแต่ไม่ได้ออกมาเปิดเผยเท่านั้นแหละครับเพราะเขากลัวประชาชนจะพากันแตกตื่นเปล่าๆ ส่วนอีกทฤษฎีต่อมาก็ยังเป็นความลับนะครับถึงแม้ว่าเหตุการณ์นี้จะผ่านมานานกว่า สองร้อยสามสิบ ปีแล้วก็ตามแต่ก็ยังไม่สามารถหาคำตอบเกี่ยวกับการเสียชีวิตของโมซาร์ทได้ วอล์ฟกัง อมาเดอุส โมซาร์ทสุดยอดนักดนตรีชาวออสเตรียที่มีอัจฉริยภาพทางดนตรีมาตั้งแต่เด็กๆครับอาจจะเรียกได้ว่าเขาเป็นบุคคลสำคัญของโลกเลยก็ได้นะครับตั้งแต่เด็กจนโตเขาก็ฉายแววทางด้านดนตรีมาเสมอนะครับจนกระทั่งโมซาร์ทมีอายุได้สิบแปดปีเขาก็ได้ world tour ไปทั่วยุโรปนะครับเพื่อทำการแสดงสดต่อหน้าบุคคลสำคัญมากมายจนกลายมาเป็นคนดังในชั่วพริบตาไปเลยพี่น้อง หากแต่ว่าในช่วงบั้นปลายชีวิตของโมซาร์ทนะครับเขาก็ต้องเจอกับชีวิตที่แร้นแค้นเป็นอย่างมากเพราะนิสัยที่ใช้เงินเกินตัวฟุ่มเฟือยจนเป็นหนี้มหาศาลหยิบนิดยืมหน่อยก็โอ้โหไปหมดครับ ท้ายที่สุดแล้วนั้นโมซาร์ทก็ล้มป่วยก่อนที่เขาจะเสียชีวิตในวันที่ ห้า ธันวาคม ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ซึ่งเป็นวันเกิดกูพอดีอเวนในตอนที่โมซาร์ทเสียชีวิตนะครับเขาก็ได้ทิ้งผลงานการประพันธ์เพลงไว้มากมายกว่า หกร้อย ชิ้นนะครับซึ่งนับว่าเป็นผลงานที่สุดยอดจนถึงทุกวันนี้ส่วนสถานที่ฝังศพโมซาร์ทนั้นถูกฝังไว้ณสุสานเซนต์มาร์กในกรุงเวียนนาครับโดยที่ภรรยาเขาแทบไม่มีเงินซื้อป้ายหลุมศพให้สามีเลยครับ และนั่นเองจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ในปัจจุบันนี้เขายังหาหลุมศพของโมซาร์ทไม่เจอครับสิ่งที่กล่าวไปทั้งหมดเมื่อกี้นี่แหละครับเป็นประวัติส่วนตัวคร่าวๆของโมซาร์ทนะครับที่คนส่วนใหญ่มักจะพูดถึงเกี่ยวกับตัวเขาแต่ในความเป็นจริงแล้วนั้นเราไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่าโมซาร์ทป่วยเป็นอะไรตายครับทำไมเขาถึงได้เสียชีวิตเพราะโรคนี้พอนับมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ครับมันมีหลายโรคด้วยกันครับในอดีตที่ผ่านมาตั้งแต่ไข้ไทฟอยด์วัณโรคซิฟิลิสโรคไขข้ออักเสบ blah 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 อีกเยอะแยะมากมายเลยพี่น้องแต่โรคที่ทำให้โมซาร์ทเสียชีวิตนั้นก็ยังคงลึกลับต่อไป ดังนั้นคนเขาก็เลยสงสัยกันไม่น้อยครับเกี่ยวกับการเสียชีวิตของโมซาร์ทหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะโดนวางยาครับหรืออาจจะเป็นหนี้แล้วโดนดักตีหัวแตก นอกจากนี้ในตอนที่เขากำลังจะเสียชีวิตนะครับโมซาร์ทก็ยังเคยพูดกับภรรยาตัวเองว่ามันน่าจะมีคนวางยาพิษข้าแน่นอนเลยที่รัก มันก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ดูน่าเชื่อถือขึ้นมานะครับหรืออีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่านิสัยการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยของเขา เหมือนกับเพื่อนในเฟซนะครับไม่เคยทักมาสักทีพอทักมาแต่ละทีก็ขอยืมเงินก็นั่นแหละครับที่ทำให้โมซาร์ทโดนหมายหัวจากเหล่าบรรดาเจ้าหนี้ของตัวเองหรืออีกทฤษฎีหนึ่งก็คือโมซาร์ทเป็นสมาชิกสมาคมลับฟรีเมซันนะครับผู้ที่เข้าข่ายว่าน่าจะเป็นฆาตกรสังหารโมซาร์ทชัวร์ๆและทฤษฎีสุดท้ายก็คือโมซาร์ทอาจจะไปล่อเมียชาวบ้านก็เป็นได้ครับเพราะนิสัยเขานะก็อ่ะเมียเยอะจริงๆตราบใดก็ตามครับที่เรายังไม่เจอหลุมฝังศพโมซาร์ทเราก็ยังไม่รู้อยู่ดีครับว่าเขาเสียชีวิตเพราะอะไรกันแน่แต่ถ้าเจอหลุมศพโมซาร์ทเหล่านั้นก็ไม่มีทางรู้อยู่ดีครับว่ากระดูกเขาแหลกเป็นผงไปแล้ว ดังนั้นการเสียชีวิตโมซาร์ทก็ยังต้องมืดมนมโนกันต่อไป ถัดมาจากเรื่องของโมซาร์ทประมาณหนึ่งร้อยปีนะครับเรามาดูเรื่องบุรุษหน้ากากเหล็กกันต่อนะครับเรื่องราวต่อไปนี้กลายมาเป็นแรงบันดาลใจหลายๆเรื่องด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นนิยายหรือภาพยนตร์เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในสมัยพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ที่ปกครองประเทศฝรั่งเศสในปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเก้า ที่ท่าเมืองดันเคิร์กทางตอนเหนือประเทศฝรั่งเศสครับ เมื่อมันมีข้ารับใช้กษัตริย์หลุยส์ที่สิบสี่ได้จับกุมชายนิรนามคนหนึ่งก่อนที่จะส่งตัวเข้าเรือนจำลับแห่งหนึ่งที่ปิกเนโรนะครับนครตูรินของประเทศอิตาลีในสมัยก่อนนั้นเมืองแห่งนี้เคยเป็นของฝรั่งเศสนะครับซึ่งคุกลับแห่งนี้มีการคุ้มกันที่แน่นหนาเป็นอย่างมากและเป็นเอกลักษณ์ให้กับคนที่พบเห็น และหนึ่งในนั้นก็คือชายปริศนาที่ถูกคลุมหน้าด้วยหน้ากากเหล็กครับมีแต่ช่องปากและช่องหน้าตาเท่านั้นครับที่เขาเห็น ส่วนทหารองครักษ์นั้นก็เฝ้าดูอยู่ใกล้ชิดไม่ไปไหนเลยเรียกได้ว่าตามไปหมดทุกที่ครับและยังขู่ว่าถ้าหากเจ้าเอาหน้ากากออกนะจะโดนประหารทิ้งทันที โดยชายคนนี้โดนขังคุกที่มีประตูเหล็กกั้นไว้อยู่หลายชั้นนะครับจนคนข้างนอกมองไม่เห็นเขาเลยส่วนนักโทษนั้นก็ไม่ได้รับอนุญาตให้คุยกับใครทั้งสิ้นนะครับมีเพียงแค่น้ำกับอาหารเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตและถ้าหากใครมองหน้ากากเหล็กแล้วนะครับตายแน่นอน ในระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่ปีเท่านั้นครับชายคนนี้ก็โดนย้ายไปทั่วประเทศโดยคุกไม่ซ้ำกันครับและการย้ายแต่ละครั้งนั้นก็จำเป็นต้องปกปิดมิดชิดเขาต้องอยู่ในเกี้ยวที่มีผ้าคลุมอย่างแน่นหนานะครับจนคนภายนอกมองไม่เห็นข้างในเลยด้วยซ้ำและคนข้างในก็มองออกมาไม่เห็นเช่นกันครับดังนั้นทฤษฎีลึกลับก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมาตั้งแต่นั้น ว่ากันว่าชายปริศนาหน้ากากเหล็กคนนี้คือพี่น้องฝาแฝดของพระเจ้าหลุยที่สิบสี่นะครับส่วนสาเหตุที่ทำให้เขาต้องตกอยู่ภายใต้หน้ากากนั้นก็เพราะว่าเขาต้องการให้บัลลังก์ผู้พี่เกิดความมั่นคงครับแต่สำหรับบางคนเชื่อว่าคนที่สวมหน้ากากเหล็กนั้นคือบิดาแท้ๆของพระเจ้าหลุยที่สิบสี่เอง โดยแนวคิดดังกล่าวมีความน่าเชื่อถือไม่น้อยนะครับและเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาต้องมีชีวิตแบบนี้เพราะว่าพระเจ้าหลุยไม่กล้าสังหารพระบิดาของตัวเองเพราะในตอนนั้นศาสนาก็เคร่งเรื่องนี้เป็นอย่างมากครับและการประหารพระบิดาของตัวเองก็เป็นความผิดอันใหญ่หลวงก่อนที่เขาจะเก็บเอาเรื่องนี้ไว้เป็นความลับขั้นสุดยอดครับภายใต้ชายหน้ากากเหล็กตลอดกาล แต่หลังจากที่ประเทศฝรั่งเศสเกิดการปฏิวัติครั้งใหญ่ขึ้นในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า นะครับได้ประมาณสองปีข่าวลือเกี่ยวกับชายหน้ากากเหล็กจึงถูกหยิบเอามาเล่าอีกครั้งครับว่ากันว่าคนที่ใส่หน้ากากเหล็กอันนี้นะครับน่าจะเป็นพระเจ้าหลุยที่สิบสี่เองเพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมานะครับเพื่อสร้างความชอบธรรมเท่านั้นให้กับนโปเลียนซะเอง ภายหลังจากที่เขาก้าวขึ้นมาสู่อำนาจโค่นกษัตริย์ลงไปได้นะครับถึงแม้ว่าเวลาจะล่วงเลยมากว่าสามร้อยปีก็ตามนะครับแต่ปริศนาชายหน้ากากเหล็กก็ยังคงไร้คำตอบต่อไป ในภายหลังจากที่ชายปริศนาคนนี้เสียชีวิตไปแล้วนะครับศพของชายคนนี้ก็ถูกฝังใต้ชื่ออุสตาเช่ดาวเกอร์ซึ่งมันเป็นชื่อที่ถูกตั้งขึ้นมาในภายหลังนะครับส่วนหลักฐานชิ้นอื่นๆนั้นก็เกลี้ยงตับครับ ห้องคุมขังนั้นก็ถูกทาสีใหม่เพื่อลบร่องรอยที่อาจหลงเหลืออยู่โต๊ะเก้าอี้ไม้ถูกนำไปเผาทิ้งส่วนเหล็กภายในห้องขังนั้นก็ถูกเอาไปหลอมใหม่กับชิ้นอื่นๆเพื่อยุติการสืบค้นหาตำนานของชายปริศนาอยู่ทุกวันนี้ครับ สุดท้ายนั้นคุณจะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่นะครับอย่าลืมว่าฟังหูไว้หูกันแล้วกันครับเพราะงั้นถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับพี่น้อง